คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับ สูตรตารางวันถุงเงินนะครับ จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบสูตรนะครับ ตารางวันถุงเงินนะครับ จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์หรือว่ากดติดตามกดแชร์นะครับ ให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็น กำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับ บวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับ ฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับผมสูตรจากทางช่องนะครับ ก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ เข้า 8008 ตัวเจาะนะครับ 3 ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นก็คือ 9 7 แล้วก็ 2 นะครับ มา 8 แล้วก็ 2 นะครับ มา 2 ตัวนะครับ 3 ตัวเด่นของเราพระรองนะครับ ก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีสำหรับ 8 ตัวรองก็เข้า 80 ก็ยินดีกับ FC มิตรรักที่มีความโชคดีคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรตารางวันถุงเงินนะครับแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคยนะครับข้อสอบประจำวันที่ 8ที่วันที่ 9 นะครับวันที่ 9 นะครับ ตรงกับวันศุกร์วันพืชมงคลนะครับก็คำนวณมาเรียบร้อยตรงใจ FC มิตรรักหรือเปล่าไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับ เราก็มาสรุปข้อสอบนะครับของลาวพัฒนานะครับ ในเดือนพฤษภาคมนะครับพศ 2568 หรือว่าเดือน 5 แล้วนะครับ FC มิตรรักนะครับใกล้จะถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ถ้าถึงเดือน 6 เมื่อไหร่ก็ครึ่งทางนะครับ ปีหนึ่งผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับ ปีหนึ่งมี 12 เดือนนะครับ ข้อสอบล่าสุดนะครับก็คือ 870 นะครับ 827นะครับบางที่เอา87นะ78เป็นข้อสอบล่างนะครับบางที่ก็เอา70นะครับบางที่ก็เอา80นะครับข้อสอบล่างแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับสำหรับ2827นี่บนด้วยกันนะครับฝั่งไหนก็เอาบนนะครับข้อสอบลาวพัฒนานะครับข้อสอบล่าสุดเข้า8008ตัวเจาะนะครับแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ FC มิตรรักที่มีความโชคดี ก็ได้พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรตารางวันนะครับของถุงเงินนะครับแอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยก็คือเลขสูตรตารางวันนะครับ แอดก็มี3สูตรนะครับในการบวกลบคูณหารนะครับมาให้ FC พี่น้องรับชมข้อสอบนะครับ ก็จะมีสูตรตารางวันถุงเงินนะครับสูตรมังกรทองนะครับแล้วก็สูตรเดินดีนะครับสูตรไหนเข้าดีแอดก็จะใช้ต่องวดนะครับ ก็จะมีตารางวันก็จะมีวันจันทร์นะอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับข้อสอบวันไหนก็ออกวันไหนคำนวณให้วันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์นะครับออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับ ล่าสุดนะครับข้อสอบออกประจำวันพุธนะครับแอดได้9แล้วก็8นะครับเจาะเข้าด้วยนะครับ80ตัวเด่นด้วยนะครับตัวเจาะตัวเด่นก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับ ต่อไปจะเป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับศุกร์ที่9นะครับตัวเด่นจะมีเลข4เลข1เลข6เลข8เลข7แล้วก็เลข0นะครับสามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกันนะครับ ก็จะคัดลงชุดวินของมังกรทองนะครับ FC พี่น้อง6หลักพอนะครับข้อสอบนะครับ ตัวเด่นนะครับก็จะมีเลข0เลข1นะครับ4 6 7แล้วก็8นะครับ FC มิดักจะใช้ชุดวินประมาณ6ตัวพอนะครับ7ตัว8ตัว10ตัวไม่ได้นะครับชุดวิน10ตัวไม่เดี๋ยวพี่น้องบ่นเอานะครับ10ตัวไม่เข้าก็บ้าบอกกระมังพี่น้องจะบ่นเอานะครับชุดวิน6หลักพอ เม็ดเดียวเน้นสูตรบวกออกมาได้มากที่สุดนะครับสายวิ่งสายรูดเน้นรูดอยู่ที่7นะครับ สำหรับ 7S จะเจาะไม่เยอะนะครับ เน้นรูดนะครับ7จะเจาะให้แค่ประมาณ3คู่จะมี07 71แล้วก็76 67นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเด่น7หรือ MC พี่น้องกลัวพลาดก็จะเป็น07 71 76 78 74หรือว่า79ก็ได้นะครับ7กับ6ตัวเดียวกันนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ เม็ดเดียว7หรือว่ารูดเลยนะครับ สำหรับ FC นะครับมีรักที่ไม่ชื่นชอบ7นะครับอยากได้ตัวรองนะครับเผื่อเม็ดเดียวไม่มานะครับอยากได้ตัวรองเพื่อความชัวร์นะครับจะลองให้ รองก็คือ0นะครับก็จะมี01 04 06นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับพระรองของเรานะครับ สำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบ7นะครับ สำหรับพี่น้องนะครับไม่ชื่นชอบ7กับ0ตัวสุดท้ายนะครับจะลองให้2คู่นะครับบางทีก็มาทั้ง3เลยนะครับตัวเด่นที่ฟาดไปให้บางทีก็มา2ตัว นะครับบางทีก็มา1ตัวสำหรับหลุดเลยยังนะครับยังเข้าอย่างต่อเนื่องนะครับ มี81นะครับแล้วก็87นะครับสำหรับข้อสอบนะครับตามนี้นะครับสำหรับตัวเด่นจากทางช่องนะครับ สำหรับตัวติ๊กนะครับก็ระวัง07นะครับแล้วก็71นะครับ กลับหัวด้วยนะครับ7กับ6ใครจะกลับก็กลับถ้ามา79จะวาวุ่นนะครับอันนี้ก็09นะครับ60เป็น09นะครับใครจะพลิกก็พลิกใครไม่กลับก็แล้วแต่นะครับก็คัดมันก็ระวัง01นะครับแล้วก็06นะครับ80แล้วก็87นะครับคัดออกมาได้ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัวเด่นจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับบางท่านบอกแอดคิมเม็ดเดียวทำไมตั้งเยอะจังตั้ง9คู่ฟังไม่ผิดนะครับเม็ดเดียวก็คือ7เคเล่เลย เน้นๆนะครับใครชอบเม็ดเดียว07ก็ไม่ต้องเอานะครับ71ก็ไม่ต้องเอาแค่7ตัวเดียวเลยนะครับสำหรับ7ตัวเดียวถ้ามันมากอยู่ก็ถักๆเอานะครับมันจะได้ไม่เยอะ <laughs> อันนี้ลองไว้สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบลองเนาะกลัวพลาดนะครับเอาใจทั้งสองฝั่งใครชอบตัวรองเขาตัวรองใครไม่ชอบก็ ไม่ต้องเอานะครับ สำหรับ FC พี่น้องไม่ชื่นชอบตัวแอดจะให้จับวินได้เลยนะครับในตารางสำหรับชุดวินชุด4ตัวนะครับจะใช้เลขผสมนะครับก็คือ81 07 8117นะครับ6180สำหรับข้อสอบชุด6ตัวนะครับจะเป็น7 6 7 6 6 0 8 7นะครับข้อสอบชุด6ตัวนะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับ FC พี่น้องใครชอบเบิ้ลนะครับก็จะกันให้ 7 7 0 0 8 8นะครับ3คู่นะครับข้อสอบเบิ้ล ประมาณนี้นะครับข้อสอบจากทางช่องแอดมินคีนำโชคเราก็มานำเสนอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับงวดที่แล้วก็เข้า8008ตัวเจาะนะครับชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่ที่ชอบอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ